Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. And on his farm he had a cow, E-I-E-I-O. With a here and a there, here a there a everywhere. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O.
London Bridge is falling down, falling down, falling down. London Bridge is falling down, my fair lady. Build it up with sticks and stones, sticks and stones, sticks and stones. Build it up with sticks and stones, my fair lady.
อากาศหนาวมากเลยโอ้ยสวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็มาเจอกับครูแต่ในวันพฤหัสบดีนะคะ วันนี้อากาศเป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ หนาวมากเลยใช่ไหมคะ แล้วในสัปดาห์นี้เราก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับหน่วยฤดูกาลไปค่ะ แล้วเรื่องที่เราจะมาเรียนรู้ในวันนี้ก็คือฤดูหนาวนั่นเองค่ะเด็กๆ เด็กๆเห็นไหมคะวันนี้ครูแต่แต่งตัวเป็นยังไงคะ ใส่เสื้อแขนยาว แล้วก็ใส่หมวกด้วยค่ะ เพราะว่าอากาศหนาวมากเลยค่ะ แล้วเด็กๆรู้ไหมคะ ว่าอากาศหนาวมีลักษณะเป็นยังไงคะ อากาศก็จะมีอากาศหนาวเย็นมากๆเลยค่ะเด็กๆ จะมีลมพัดเป็นระยะระยะค่ะ และโดยเฉพาะภาคอีสานแล้วก็ภาคเหนือของเรานะคะ ก็อาจจะมีหมอกหรือน้ำค้างเกิดขึ้นนั่นเองค่ะ อุณหภูมิก็จะลดลงทำให้มีอากาศหนาวเย็นอยู่เรื่อยๆนั่นเองค่ะเด็กๆ เด็กๆสังเกตไหมคะ ว่าฤดูหนาวใบไม้จะเปลี่ยนสีค่ะ จากสีเขียวกลายเป็นสีเหลืองหรือสีน้ำตาลเองค่ะเด็กๆ แล้วก็ค่อยๆแห้งและร่วงหล่นลงมาค่ะ แล้วเรานะคะอยู่ภาคเหนือใช่ไหมคะเด็กๆ ก็จะมีอากาศหนาวที่สุดเลยค่ะ แล้วบางพื้นที่นะคะ เช่นบนภูเขา ก็จะก่อไฟ ผิงไฟ เพื่อให้ความอบอุ่นแก่ร่างกายนั่นเองค่ะ
สำหรับเครื่องแต่งกายในฤดูหนาวนะคะ เด็กๆก็ต้องสวมเสื้อกันหนาวหรือเสื้อแขนยาว หมวก กางเกงขายาว ผ้าพันคอ ถุงมือ เด็กๆจะต้องแต่งกายให้มิดชิดนะคะ เพื่อให้ร่างกายของเด็กๆอบอุ่นค่ะ และที่สำคัญนะคะ เด็กๆจะต้องออกกำลังกายเป็นประจำค่ะ จะทำให้ร่างกายของเราแข็งแรงมากขึ้นค่ะ
อาหารหรือเครื่องดื่มที่ทำให้ร่างกายของเราอบอุ่น ก็คืออาหารที่ร้อน หรือเครื่องดื่มที่อุ่นๆค่ะ เช่น ข้าวต้ม นม หรือว่าโอวัลตินนั่นเองค่ะ และกิจกรรมที่ทำกันในฤดูหนาวนะคะ ก็คือการเล่นว่าว เพราะว่าในฤดูหนาวจะมีลมที่พัดผ่านทำให้สามารถเล่นว่าวได้นั่นเองค่ะ และการไปท่องเที่ยวบนภูเขาเพื่อชมธรรมชาติที่สวยงาม และรับอากาศหนาวเย็นนั่นเองค่ะ
Hello everybody สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน Today we are going to learn the vocabulary about winter clothes. วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้คำศัพท์ภาษาอังกฤษเกี่ยวกับเครื่องแต่งกายในฤดูหนาวนะคะ เด็กๆจะต้องสวมใส่เสื้อผ้าที่อบอุ่น มีอะไรบ้างมาดูกันเลยนะคะ อย่างแรกค่ะ เสื้อกันหนาวนะคะ ในภาษาอังกฤษเราจะพูดว่า sweater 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 เสื้อกันหนาวนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ ถุงมือ ถุงมือนะคะ ในภาษาอังกฤษเราจะพูดว่า gloves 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 ถุงมือนะคะ แล้วก็ใส่ถุงมือแล้วก็ต้องใส่ถุงเท้าด้วยนะคะ ถุงเท้าในภาษาอังกฤษเราพูดว่า socks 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 ถุงเท้านะคะสำหรับวันนี้เด็กๆ อย่าลืมทบทวนคำศัพท์ทั้ง 3 คำนะคะ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ค่ะ See you again tomorrow. บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะเด็กๆ ขอต้อนรับเด็กๆเข้าสู่คลาสเรียนภาษาจีนนะคะ วันนี้นะคะเด็กๆกลับมาเจอกับเหล่าซืออีกแล้วนะคะ เหล่าซือก็มีคำศัพท์มาฝากเด็กๆเป็นภาษาจีนด้วยนะคะ คำศัพท์วันนี้นะคะ เราจะมารู้คำศัพท์เกี่ยวกับหิมะค่ะ หิมะในภาษาจีนเราพูดว่า雪雪雪แล้วเวลาเราเจอหิมะก็จะต้องหนาวมากเลยใช่ไหมคะ แล้วเราจะต้องสวมใส่อะไรบ้างอย่างแรกนะคะก็คือเสื้อแขนยาวนะคะ เสื้อแขนยาวในภาษาจีนเราพูดว่าฉางซิ่วอีฉางซิ่วอีฉางซิ่วอี อย่างต่อไปนะคะ เราก็จะต้องใส่ถุงมือใช่ไหมคะ ถุงมือในภาษาจีนเราพูดว่า手套手套手套อย่างต่อไปนะคะก็คือถุงเท้าค่ะถุงเท้าเราพูดว่าว่าจื ว่าจื ว่าจื ตอนนี้นะคะเด็กๆจำคำศัพท์ได้แล้วนะคะอย่าลืมนะคะเอากลับไปทบทวนนะแล้วเราเจอกันอีกทีในคลิปหน้านะคะวันนี้เราซื้อไปก่อนนะ再见。
วันนี้ครูการก็มีหนังสือชุดบันทึกร่องรอยการเรียนรู้เล่มนี้มาฝากเด็กๆค่ะ เด็กๆเปิดไปหน้าที่ 37 นะคะ เด็กๆช่วยกันนับสิ่งของที่ใช้ในฤดูหนาวและหาผลลัพธ์จากการลบแล้วเขียนคำตอบลงในช่องสี่เหลี่ยมให้ถูกต้องนะคะ และหน้าต่อไปนะคะเด็กๆเปิดไปหน้าที่ 38 ค่ะ เด็กๆนำจำนวนตัวเลข 1 ถึง 4 ในภาพมาใส่ลงในช่องสี่เหลี่ยมเพื่อเรียงลำดับเหตุการณ์การทำกิจกรรมในฤดูหนาวของน้องก้องนะคะ ใบงานต่อไปนะคะ เด็กๆโยงเส้นจับคู่ภาพสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในฤดูหนาวกับคำที่ออกเสียงสระอีค่ะ เดี๋ยวเรามาฝึกอ่านคำพร้อมกันเลยนะคะ เริ่มจากคำแรกค่ะ อ อี อี ก อากา อ่านว่า อีกา คำต่อไปค่ะ ทออาทา สออีสี อ่านว่า ทาสี คำต่อไปค่ะ ชออะชะ นออีนี อ่านว่า ชะนี คำต่อไปนะคะ ฝออาฝา ชออีชี อ่านว่า ฝาชี และเมื่อเด็กๆอ่านคำเสร็จแล้วนะคะเด็กๆมาดูภาพด้านซ้ายมือของเด็กๆค่ะ ภาพแรกเป็นภาพอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ ภาพทาสีใช่ไหมคะ ตรงกับคำที่เราอ่านไปตัวไหนคะ เด็กๆโยงเส้นจับคู่ภาพเลยนะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆลองทำดูนะคะ และคุณครูก็มีอีกหนึ่งใบงานมาฝากเด็กๆค่ะ ให้เด็กๆระบายสีน้องโบ และครอบครัวเที่ยวชมความสวยงามของทุ่งดอกไม้ในฤดูหนาวด้วยสีน้ำให้สวยงามค่ะ และเด็กๆอย่าลืมถ่ายคลิปวิดีโอการทำส่งมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ คุณครูจะรอดูคลิปวิดีโอของลูกๆคนเก่งค่ะ
วันนี้เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรไปคะ เก่งมากเลยค่ะ เกี่ยวกับเรื่องฤดูหนาวใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นอาหาร เครื่องดื่ม กิจกรรม หรือว่าการแต่งกายในฤดูหนาวนั่นเองค่ะ เด็กๆอย่าลืมกลับไปทบทวนด้วยนะคะ และในช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงฤดูหนาว อากาศก็จะหนาว เด็กๆอย่าลืมดูแลสุขภาพตนเอง สวมเสื้อผ้าอุ่นๆ และทำให้ร่างกายอบอุ่นด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย